โอเค สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบ อยู่กับช่องออมสินออนทัวร์คือเก่านั่นล่ะ เปลี่ยนแผนพี่น้องบัดนี้ บัดนี้เฮ็ดคือกันไปเบิดบัดนี้ ที่แรกว่าสิเฮ็ดเป็นคนละพัก บัดนี้ก็เลยต้องเฮ็ดปั้นคู่กันคือเก่า ให้เป็นรูปสระ ให้เหมือนเดิมเหมือนกันหมดทั้งสี่มุม ที่แรกว่าสิเฮ็ดเป็นโล่งตัดโล่งหลังไว้ ต่ำๆ บัดนี้ก็เลยสิเฮ็ดเป็นคู่เสมอกันไปเบิดเลย ให้รถมันแล่นอ้อมได้แล้วว่า ดีนะที่มาทัน ที่ลูกพี่ลาวบ่เคลียร์แล้วก่อนจั่งมาบอกเรา เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็สิว่ามันบ่งามบ่คือกันตั๊ว มันบ่ซั่นก็เลยสั่งขยายไปอีก มันเป็นงานเหมาคิว มันเป็นคิวดินกัน มันเลยตามได้ มันบ่แม่นงานไหน บ่งานเหมา เหมาชั่วโมง เหมาไอ้ขุด คือขยายเพิ่มก็ไล่ตามตารางดิน ตามลูกบาศก์เข้าไป มันสิขยายกว้างบ่ได้ก็ได้ เพราะว่าไล่ตารางคิวดินกันเด้ ก็คือเหมาราคาว่าจ้างกันนี่มันจั่งเว้ากันยาก เพราะว่าคือกับเหมาข่อยส่ำนี่คือสิเหมาหน่วยส่ำนี่นี่คืออยากได้หน่วยใหญ่แท้ มันสิเป็นจั่งซั้นนะ อันนี้คือเป็นเหมาคิวดิน ไล่คิวดินกันเลย เลยบ่ใช่ปัญหา ถ้าดินแก่มุมนี่ขาดหลายอันนี้ นี่มุมทางลูกพี่ขึ้นนี่ เพิ่นบ่ได้สั่งกันแต่ทีแรก ว่าซั่นมันก็ ว่าซั่นเราก็สิไล่เฉลี่ยใส่กันเบิดแล้วดินนะ มันเลยเป็นต่ำอยู่ช่วงนั้น ดินมัน เห็นบ่ มันนี่จากช่วงนี้ลงไปมันสิเป็นดินขาดคนละจังหวะอยู่ นี่ทางพี้สิสูง มาสิมาต่ำนี่ ว่าพอสั่งงานบ่สั่งทีเดียวได้ สั่งเป็นพักๆ นะ เดี๋ยวเขาพาอ้อมไปฝั่งพุ้นพี่น้อง เดี๋ยวเขาพาอ้อมไปยืนฝั่งพุ้นใกล้ๆ ลูกพี่ฝั่งพุ้นไป อ้อมมาแต่ฝั่งพุ้น ไปลูกพี่กันเฮา ว่าสิจบงานแล้วเด้ เมื่อกี้นี่กำลังสิเมี้ยนนั่น กำลังสิดึงสโลป กำลังสิกวาดเพียงๆ กันแล้ว มาสั่งใหม่ก็ต้องทำใหม่ ดินก็ยังบ่แน่นดีเลยนี่ เมื่อวานอยู่นี่ฝนตกนี่ นี่ฝนตกค่ำ อันนี้เริ่มแข็งแล้ว มาเบิ่งลูกพี่แล้วตัดมุมนี่ จะซิดดินขี้ตมมาใส่ข่อยเด้อลูกพี่เด้อ เราหมายหม่องแล้ว แสดงว่าต้องขยายไปอีก ดินบ่พอ ขึ้นเทิงบ่ได้พี่น้อง ขึ้นเทิงบ่ได้ ขี้ตม ขี้ตม ถอยหนีไปใส่อีบัดเฮามาพี่ถอยหนีไปพุ่นจะมาแนวใดดอก ตั้งหลักใหม่ ตั้งเอาเหลี่ยมใหม่ก่อนแล้วว่า ย่างไปหันบ่ได้ย่างไปมุมบ่ได้มันดินมันยังบ่แห้งคัก นะตัดมุมเอามุมเป็นมุม เอาเหลี่ยมสวยๆให้หมู่เขาเบิ่งด้วย ได้ไหม ให้เบิ่งใกล้ๆ ให้เบิ่งลูกพี่ตัดเหลี่ยมนี่ เหนียวบ่ลูกพี่ พี่แต่ว่าบ่เหนียวเด้แต่ว่าเขาบ่เสียดอก ดินมันแห้งก็ว่าแห้งแห้งแล้วย่างเบิ่งรถแล้วสิว่าเอา เบิ่งอยู่ส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะ มีแต่ขี้ตมข้างในไม่ต้องแก่นั่นแก่แล้วสุกดินเปียกไปใส่น่ะ ตรงอ่านดินนี่ขาดพร้อมเด้มองมุมนี่เปลืองดินนี่พี่น้องมองมุมนี่ นี่มองมุมจังซี่ คันอ่านดินบ่ขาดมันบ่พอเด้ ดินสิบ่พอนะ แต่นี่ลูกพี่แล้วก็สิกาประมาณเดี๋ยวเบิ่งแล้วเหลี่ยมแล้วพอโอเคแล้วสิว่า ทีแรกแล้วว่าสิบ่มุมนี่บ่เฮ็ดสูงปานนี้เด้บ่เฮ็ดเป็นคูว่าสิเฮ็ดเป็น หม้องปลาขึ้นมาเล่นแล้วว่าบ่ได้เห็นบ่แม่น เฮ็ดเป็นสาก็ให้มันเป็นสางามๆตัวเขาจะว่า เพิ่นสิว่าสาบ่ติ ส่งขี้ตมใส่กันขี้ตมก็ขี้ดินแห้งกับดินเปียก อาจารย์บอกเราขยายที่แรกเราเรียบร้อยแล้วป่านนี้เราบ่ได้มากวดขี้ดินเล่นอยู่แล้ว ดึกใส่กันแล้วแต่ฟังพี่เขาขยายไปดึงพุ่น แต่เมื่อวานนี้แล้ว ฟังนี่เราสิดึงไปจนสุดพุ่นแล้ว เอามุมสวยๆเลยลูกพี่ บ่ถึงเดือนหน้าใช่ไหม เดี๋ยวหาบประเด็นแล้วว่า เอาละแล้วพี่ โอ้ย ปลาบ่ได้เซาเมีย มันต้องเฮ็ดบ่อนปลาเซาเมียนำนี่ ต้องเฮ็ดเป็นหลุมอ่องทองแยงแทงตองลองแตงแรงไว้พร้อมตัวเนาะ ไว้ถ้าปลาเซาเมีย ไว้ถ้าปลามานอนพิงพร้อมนี่ ต้องเฮ็ดเป็นขุดเป็นวากเป็นบาดเป็นหยังไว้จั่งซี้นะ ไว้ถ้าปลาเซาเมีย คันเฮ็ดคือเจ้านี่บ่ได้เลยนี่ นี่เฮ็ดจั่งซี้บ่ได้เลยนี่ ปลาสิไปเซาเมียไส สาแฮงยาวบัดนี้ ลอยน้ำอยู่เบิดมื้อเท่าค่ำ เป็นปีเป็นเดือนเป็นโดนเติบจั่งสิจับไปเฮ็ดกิน นั่นเรียกกับเป็นตาลิตนปลาเด้อพี่น้องเนาะ ลอยน้ำอยู่เบิดมื้อ พอไปลูกพี่มุมนี่ พอมุมนี่ ลงมาบ่ได้เด้อ อย่าย่างลงมาเด้ ย่างลงมานี่คาจั่วเลยเด้ บอกไปดิ พุ่นเด้ บอกเราพุ่น สีแดงๆ อยู่พุ่น อย่าย่างลงมาเด้อซั่นดอก มือสิปัดถึงบ่ลูกพี่ จะค่อยปัดหลังคู่ให้เขาเจ้าก่อน เดี๋ยวพี่เราย่างมาแต่งมุมแล้วก็ว่า เหลี่ยมที่สาม เนี่ยแต่สองเหลี่ยม อันนี้คือเหลี่ยมที่สาม เนาะพี่น้อง เอาเต็มๆ เลย บ่ซั่นบ่เห็นเหลี่ยมเห็นมุมสระตัว จึ๊บ เรียบร้อย เป็นไดแล้ววะ อีกจักบาทหนึ่งกันนะ จึ๊บ เป็นได ยังแต่สิบาดมือรุ่นนี้ นี่ ลวดเหลี่ยมสานี่ บาดมือแท้ บ่ถึงติแล้ววะ เดินหน้าที่ บ่ถึงลูกพี่ บ่ถึงลูกพี่ มาอีก บ่ถึงเหลี่ยมเทิง เดี๋ยวแล้ววะ เดี๋ยว เอาฟังอีกก่อน ฟังกันจงไว้ก่อนแล้ววะ เดี๋ยวไม่มีที่ยืน เดี๋ยวถ้าเบิ่งลูกพี่แล้วเก็บมุมทางนั้น แป๊บๆ 10 นาทีได้ละมุมหนึ่ง มาคลิปนี้ได้มุมเดียว เดี๋ยวเบิ่งกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ กำลังอัดทางเจ้าของอยู่พุ่น ทางออกเจ้าเด้อลูกพี่ อัดทางบ่มีทางออกเด้อ เดี๋ยวเบิ่งลูกพี่บาดรถปิดมุมสุดท้าย ทางออกเรา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อน กำลังสิเป็นรูปสาได้ละสามมุม นี่มุมสุดท้ายคือลูกพี่ มุมลูกพี่เรายืนนี่ ก็สิเป็นสา โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเอาสุดท้ายส่งงานให้สวยๆ จากสระเก่า เล่าใหม่ เป็นสระบ่อใหม่สวยๆ จัดไปพี่น้อง สำหรับนี้ คลิปนี้สวัสดีครับ